นางเอกดังโดนอดีตผู้จัดการโกงเงินหลักล้านให้สามีตำรวจเอาผิด รายการคุยแซบโชว์วันนี้มาพร้อมกับนางเอกเรื่องราวดีๆแพนเค้กเขมนิจที่จะมาเปิดใจดราม่าอดีตผู้จัดการส่วนตัวโกงเงินเสียหายถึงหลักล้าน เรื่องผู้จัดการโกงเงินยังไง แพนเค้กบอกแบบภาพรวมแล้วกันจริงๆแพนกับแม่ทำงานมาปีนี้ครบ ยี่สิบ ปีพอเราทำงานมานานเราก็เจอมาทุกรูปแบบอย่างล่าสุดที่เป็นข่าวส่วนตัวของแพนเราไม่ได้รับผลกระทบอะไรในสวนนี้เพราะคุณแม่ค่อนข้างเข้มงวดช่วงหลังพี่หมีเองก็จะเข้ามาช่วยดูในบางส่วนด้วยเพราะฉะนั้นเราจะพยายามรอบคอบกับเรื่องเหล่านี้เยอะเพราะจริงๆแล้วเราเจอที่หนักมาเหมือนกันที่เราไม่คิดว่าเราจะเจอเรื่องแบบนี้กับผู้จัดการหรือคนใกล้ตัว แพนเค้กใช่ค่ะที่ดูเรื่องงานให้ในบางชิ้นงาน ซึ่งเรื่องนี้คือก่อนหน้านี้ แพนเค้กก่อนหน้านี้ซึ่งเราเพิ่งมารู้เมื่อหลายปีให้หลังมานี้คุณแม่เองตั้งแต่วันแรกที่เราทำงานมาคุณแม่จะดูแลมาตลอดอาจจะเป็นบางงานหรือเป็นบางช่วงเวลาที่มีพี่ๆเข้ามาช่วยกันคนล่าสุดด้วยเพราะคุณแม่เป็นคนรอบคอบก็เลยทำให้ผลกระทบนี้ไม่เจอแพนเค้กณตอนนี้โดยตรงไม่ได้รับผลกระทบตรงนั้นเยอะมากเราก็ดูกันเป็นเคส by เคสแต่ละคนที่เขาได้รับผลกระทบโดยตรงเขาได้มีโอกาสโทรคุยกับแพนบ้างไหมแพนเค้กจริงๆไม่ได้คุยกับพี่ๆโดยตรงแต่เราก็ติดตามผ่านข่าวเข้าใจจริงๆสำหรับคนทำงานทุกคนมันมีรายละเอียดของการทำงานทำงานเยอะแพนเชื่อว่าทุกคนมีโอกาสที่จะได้เจอรายละเอียดของงานเหล่านี้อยู่ตลอดคนก่อนหน้านี้ที่เล่ากับคนปัจจุบันคือคนละคนแพนเค้กคนละคนคนปัจจุบันไม่ได้มีอะไรอาจจะมีข่าวอื่นๆแต่สำหรับตัวแพนในเรื่องราวของเราไม่ได้มีอะไรถ้าคนก่อนที่แพนบอกว่าเจอมันหนักเหมือนกันซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นของการดำเนินการอยู่ทำให้เราเองคุณแม่เองพี่หมีเองเราต่างต้องรอบคอบในการดูเรื่องรายละเอียดต่างๆของการทำงานเยอะมากขึ้นพอข่าวออกมาบางคนก็เข้าใจว่าเป็นคนคนเดียวกันคนเก่าก็อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการส่วนคนปัจจุบันเราก็ถอยออกมาเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของเราในอนาคตแพนเค้กก็อย่างที่บอกดูเป็นการทำงานไปและอาจจะเพิ่มความชัดเจนในการพูดคุยเยอะมากขึ้นคนเก่าที่มีปัญหากันขั้นตอนถึงไหนแล้วแพนเค้กขออนุญาตบอกว่าอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการทางกฎหมายซึ่งพี่หมีจะเข้ามาดูในส่วนนี้ถามจริงโดนไปเท่าไหร่เป็นสิบเลยไหมแพนเค้กไม่ถึงเกือบครึ่งทางมันเยอะสำหรับคนทำงานจริงๆแล้วเท่าไหร่มันก็เยอะ